แรงอยู่เนาะผมว่ามันก็เป็นสิทธิของแต่ละคนนะครับเออแล้วเราก็ผมก็ไม่น้องก็ไม่ได้มีอะไรก็ถ่ายรูปไปเฉยมผมถ่ายให้ด้วยไม่ได้อวดน,นะครับก็คือแค่ของเขาอยากถ่ายกับของอเขาก็มีแบบว่าคิดมากนิดหน่อยผมก็บอกว่าไม่มีอะไรเพราะว่ามันมัน,ม,นมันไม่ได้ไม่ได้มีประเด็นอะไรครับเออแล้วก็แค่แค่ถ่ายรูปอะไรเงี้ย เป็นได้รับอวดออะไรเงี้ยอันนี้แรงอยู่อ๋อจริงๆแรงอยู่อหรแรงอยู่แรงอยู่เนาะครับก็ก็ผมว่ามันก็เป็นเป็นเป็นสิทธิของแต่ละคนนะครับเออแล้วเราก็ผมก็ไม่น้องก็ไม่ได้มีอะไรก็ถ่ายรูปเฉยๆผมถ่ายให้ด้วยครับคือถึงจะบอกว่าแบตีอวดเออก็ไม่ได้อวดนะครับก็คือแค่ของก็อยากถ่ายกับของ เข,เขาสี่ได้หรือเ,เครียดนะเขาโดนวิจารณ์เยอะไม่เลยครับก็ผมก็เขาก็มีแบบว่าคิดมากนิดหน่อยผมก็บอกว่าไม่มีอะไรเพราะว่ามันมันมันไม่ได้ไม่ได้มีประเด็นอะไรอะครับเออแล้วก็แค่แค่ถ่ายรูปอะไรเงี้ยกับกับคอมเมนต์ลักษณะเยยนี้ยมันเข้าเข้ามาเขอ้าบ่อยตลอดคือโอ๊คก็โอ๊โอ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 โก็เลือกรับนะครับ<ม>บางทีถ,ถ้าถ้ามันเป็นในแง่ลบแล้วก็มันไม่ได้มีเหตุผลเลยอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากจะไปรับมันครับขึ้นบ้านก็ ใช่เขาก็ผมผมผมไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอยากจะแบบพูดแบบ agressive เลยนะฮะก็แค่อยากจะบอกว่าเออบางทีมันก็มันก็เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องปกติแหละทุกคนแบบว่าไปเที่ยวบ้านกันจะถ่ายรูปอะไรเงี้ยเออให้มันจะยังไงบ้างเขาแบบเรียกว่าโดนกระดาษลายวันอ่ะก็ก็ให้กําลังใจเขาบอกเอออย่าไปคิดมากเลยว่าข่าวแบบนี้มันมันถ้าเราไม่ไปเทคอะไรเงี้ยมันก็เราก็เราก็ดูว่าเราเราไม่ได้ทําอะไรผิดอะไรเงี้ยครับมันไม่ได้เป็นเรื่องอะไรก็แค่ถ่ายรูปกับของเล่นหรือถ่ายอะไรเงี้ยแฟ่เราเป็นสาวคนที่ยิ่งไปเธอ อ่าครับก็แต่คือก็เป็นสิ่งเป,เ,ปเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสิทธิของเขาอ่ะฮะเขาจะถ่ายที่ไหนก็แล้วแต่เขาคุณเจอคอมเมนต์บ่อยๆอะไรแบบนี้มันมน่าเหนื่อยใจการขบวนไหมบ่นมาบ,นนบนนออ่าบนผม,มนก็ไม่บ่นแต่ผมก็ให้กาลังใจเขาแล้วก็บอกเขาว่าอย่าไปคิดมากมันมัน,มนบางทีมันก็มีอยู่แล้วแหะครับคนที่แบบชอบเราหรือไม่ชอบเราอะไรเงี้ยบางคนก็ถ้าได้อ่านเนีคอมเมนต์ก็ได้เห็นคนที่แบบแบบว่าเข้ามาสู้แทงก็มีบางคนก็บอกเออมันไม่ใช่นะเขาจะถ่ายก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ย ผมก็ผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยที่เราจะถ่ายรูปกับอของหรือว่าผมบางทีผมก็ไปถ่ายบ้านจันจีเนาะแต่คนอาจจะไม่เห็นทักเลยเออบางทีผมก็ไปยืมบ้างเขาถ่ายอะไรเงี้ยบ้านจันจีเจอเขาถ่ายใช่ฮะก็ดูบ้างนะครับปกติทุกคนก็ดูครับ แต่ผมก็พยายามบอกให้เขาอย่าดูเราห้ามได้ไหมห้ามไม่ได้ครับเขาจะดูเกาแล้วแต่เขาใช่ไหมครับแล้วพอดูปุ๊บก็มานั่งหน่อยก็นิดหน่อยครับแต่ผมก็บอกว่ามันไม่มันอย่าไปเทคซีเรียสเลยเขาหน่อยแล้วปลอดอะไรแล้วปลอดเป็นยังไงปรับเป็นยังไงว่าเขาหน่อยเขาถ่ายรูปให้ดูเรื่องเลยหรอใช่ถ่ายเลยหรอถ่ายเลยใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ที่ถ่ายไปรูปเพอร์ครับเออหน่อยกว่าเดิมครับ เอ๊ะตอนนี้เพิ่งถ่ายหนังจบฝากหนังหน่อยได้ไหมฮะได้ได้หนังเรื่องอะไรยังไงหนังเรื่องอะไรล่ะหนังเรื่องไรเดอร์ครับเพิ่งถ่ายเสร็จเลยครับวันเป็นยังไงกันเป็นยังไงก็ถ่ายกับนางเอกชื่อน้องฟรีนนะฮะแล้วก็เออมีพี่อาร์ตมารุษนะฮะแล้วก็มีเซียนหลังไทยบ้านมาด้วยโอเป็นยังไงบ้างดูก็จะฮาฮก็ก็น่าจะเฮฮากันอยู่ฮะก็เพิ่งปิดกล้องเมื่อวานเลยฮะแต่ได้ดูกันเมื่อไหร่ครับน่าจะพฤศจิกายนี้ครับเอ้ยไม่ใช่ครับธันวาคร เป็นหนังผีครับไรเดอร์ผีไรเดอร์ผีตลกผี <c oughs> ตลก <c oughs> ตลก,กต้องไปดูแต่ว่าเป็นเป็นหนังแบบว่าสยองขวัญน,นิดหน่อยออแล้วเป็นไงานกับน้องฟินงงไโอ้โหร่วมงานกับน้องฟินน้องน่ารักมากครับแล้วก็น้องตั้งใจทำงานมากก็แบบเออดีใจมากๆได้ร่วมงานกับ ไม่มีอะไรไปสอนเขาเรารุ่นพี่แบบไปไหนเนี่ยพี่โชว์คนพี่โชว์จำนำไม่ได้โชว์เพงเข้ามาเองก็คือน้องเขาก็เก่งของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ก็คือมีโอกาสได้เวิร์กช็อปด้วยกันนะครับก่อนถ่ายอะไรเงี้ยก็แบบสร้างความคุ้นเคยรู้จักกันอะไรเงี้ยแล้วได้ข่าวได้ข่าวอะไรฮะได้ข่าวอะไรครับได้ข่าวอะไรมาได้ข่าวอะไรครับได้ข่าวอะไรมาจ๊ะเดี๋ยวจอดกันไม้ล่าสุดเห็นในนี่ อ,อ,อินโดนีเซียเขาเอาพี่มากมาอ๋อครับมา r e m a k มาโอ้โหสุดๆเลยครับชื่อเรื่องกังมากครับพี่<อ>ก็เป็นเป็นที่คือกังภาษาอินโดแปลว่าพี่อะไรเงี้ยครับก็เลยกังมากก็คือทางอินโดเขาก็ซื้อลิขสิทธิ์ของทาง G ีดีไปครับแล้วก็ทําก็เรียกว่าโอ้ก็มีโอกาสไปดูนะครับกับพี่โตง้งพุ่มกลับด้วยแล้วก็ได้ไปเจอไปกับน้องใหม่ดาวิกาด้วยแล้วก็เจอกับทีม ทีมที่เป็นนักแสดงเป็นแคสของที่อินโดอะไรเงี้ยครับนี่ฉายไปแล้วครับตอนนี้เป็นร้อยล้านแล้วครับใช่ครับไม่เหมือนกำลังจะเข้าไทยแลเขาบอกว่าเหมือนจะเอามาใสด้วยใช่ครับใช่ครับจริงจริงผมผมดีใจมากๆแล้วก็ทางประเทศแฟนๆที่อินโดเขาน่ารักมากครับตอนที่เราไปพีเมียร์เขาแบบโอ้โหมาให้การต้อนรับแบบโรงหนังแทบแตกเลยครับแล้วก็คือโอ้เองก็แบบ ดีใจครับแบบว่าทางอินโดเขาชอบภาพยนตร์ไทยอยู่แล้วแล้วก็เรามีความคล้ายกันคือเราชอบหนังผีหรือว่าหนังที่เป็นหนังคอมเมดี้อะไรเงี้ยเออเรามีความคล้ายกันตรงนี้ฮะก็เลยเขาก็เลยจะชอบหนังเราอะไรเงี้ยครับ<ล>เป็นแฟนพีทนุ้นีด้เพราว่าพี่บ้านไหมบ้านมอสอ <c oughs> เขาเรียกมาริโอครับเรียกมาริโอคิดอยู่ควอร์ของอินโดกับควอร์ของไทยแตกต่างกันครับก็จะสนุกสนานคนละแบบครับก็เขาก็จะมีความเป็น คือความเป็นแบบอินโดเลยอ่ะครับเพราะว่านักแสดงทุกคนเป็นเป็นเป็นคนอินโดหมดแล้วก็ก็จะมีความแบบว่าความเชื่อของคนอินโดบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็สนุกครับดูแล้วก็รู้สึกขนาดเราฟังภาษาเขาไม่รู้เรื่องเราอ่านซับก็ยังรู้สึกสนุกครับแล้วก็เอเจนต์สตาร์คนหนึ่งเนนะี่ยก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกั้นตครับมาิโอ้ทำถึงเรื่องที่เอาลาบูบูไปรับฝันน้องคาจิครับเออได้เลยได้เลยเอาไปรับฝันพอแล้วนะคือจริงๆแล้วเนี่ยคือ ผมผมให้น้องคากิครับแล้วก็ไม่ได้ให้พ่อเนาะไม่ได้ให้พ่อแล้วก็แต่คือต้องฝากพ่อไปครับเพราะว่าคากิมาเองไม่ได้แต่ก็คือก็บอกพ่อไว้อย่างเดียวเลยว่าอย่าถ่ายรูปกับรามบุบูของผมราคาจะตกผมก็เลยบอกว่าให้ให้ให้คากิถ่ายได้ไหมให้หลานแล้วก็เซ็นเอาไว้ในกระดาษเลยว่าอย่าขายนะของหลานอันนี้คือเขียนเป็นมรดกไปเลยว่าแบบลายลักษณ์อักษรจ้าเขียนทช่ไมคะเราบอกเพื่อนเอาไป โอ้โหเขาขายง่ายคนนี้ถ้าเขาร้อนเขาร้อนเขามาเลยเพอรเพอเขามาขายผมคืนด้วยใช่เขามาขายคืนอาจะรับซื้อคืนเป็นไงเออถ้าเขามาขายคืนเราซื้อซื้อซื้อยากจะซื้อคืนดีซื้อไม่รู้เขาเขาเอาสาริกาไหนแต่ก็คือซื้อหมดเล้วให้เขาไปฟรีนะให้ไม่ฟรีแต่ว่าถ้าเขาเดือดร้อนผมก็ต้องซื้อคืนเพื่อนรักเพื่อนรักโอ้จัดสินจับเป็นฉบัมัดถ้าเขาเดือดร้อนจะขาย เออเดือดร้อนแจ็คอย่าเพิ่งขายนะโทรหาโอกรตั้งแต่มีลูกเขามีเรื่องเดือดร้อนเดือดร้อนใจมาจะมีมาหนึ่งคำคำใหม่ฮะเพื่อหลานนะโอ้ยแต่ก็แพ้หมดเลยหรอเออลูกนะโอ้ลมีลูกแล้วเนี่ยคำนี้มาบ่อยมากตอนเนี้ยคือแล้วถามกลับไปมาว่าลูกใครไม่ได้ลูกเขานี่แหละครับที่แกลคำนี้ว่าเพื่อหลานคำนี้ถึงเพื่อเพื่อหลานมันยิ่งใหญ่มากครับคำนี้มันแบบโอ้โหเอาใจไปเลยคำนี้ย ล้วหลานน่ารักด้วยไงคากิน่ารักด้วยเราคิดว่าอนาคตเราจะได้เอาคืนเขาบ้างไหมอาจจะหมดเยอะกว่าเดิมตอนนี้เาาบ้งไม่น่าครับแต่ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอคากิอีกน้าเลยกว่าจะโตก็ต้องอีกเยอะเลยแหละค่าทงค่าเทอมอะไรอีกก็มีอีกเยอะมันจะมีส่วนด้วยเหรอเขาเขาพูดมาเขาพูดมาฮะถ้าเดือดร้อนอะไรเงี้ยเาเกินนี้้วยเเกิมาเอขาบอกอะไรบูบูคืนมาเดี๋ยวครับโอ้ดีเนาะใช่เขาปวดหัวหรือเปล่า เพื่อนหลักเป็นเพื่อนรักอ๋อเป็นเพื่อนครับเรียกว่าขออะไรได้หมดฮะอย่าพูดไปพี่ถ้าคาขี่พูดได้แล้วขอบขอลูกโอ้เนี่ยให้หมดไหมโอ้โหก็นนาจะให้แต่ก็ต้องดูด้วยครับเพราะว่าบางทีพ่อก็ขอเยอะแล้วไงมาลูกอีกโอ้ยหมดเลยคันเนี้ยหมดตัวนะใช่โดนพ่อหลอกแล้วอะเราควรไม่าเขาจะอ้างชื่อว่าหลาดอยากได้หลาดอยากได้ตลอดเริ่มแล้วฮะตอนนี้เริ่มแล้วฮะอยากได้อะไรครับโอ้ยเยอะฮะ ดีใจกับโอ๊ตที่มีมิดเป็นของตัวเองด้วยมิดชาชีพ <laughs> ออ<ะ> <laughs> ครับ